สวัสดีครับ มาดูคอยล์ตู้แอร์ Toyota Vigo กันครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเติมน้ำยาแอร์ได้ไม่เกิน สอง เดือนนะครับ ความเย็นก็หายแล้วก็ต้องเติมอีกนะครับ พอตอนหลังๆนี่เติมได้ไม่ถึงเดือนก็ความเย็นหมดนะครับ มีรอยรั่วซึมจุดนี้นะครับ ก่อนที่เราจะรื้อนะครับ เราเช็ครั่วนะครับ ภายนอกหาตามข้อต่อคอมแอร์และข้อต่อสายนะครับ ตามโมยาง O-ring นะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ก็สรุปแจ้งลูกค้าให้ถอดตู้มาเช็ครั่วดูนะครับ ก็เจอตามสภาพนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับรื้อเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการรื้อซ่อมกันนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ เบื้องต้นเราเช็ครั่วนะครับ หารอยจุดรั่วซึมแล้วครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ เป็นน็อตข้อต่อนะครับ จากท่อแอร์เข้าตู้แอร์นะครับ เข้าวาล์วตู้แอร์นะครับ ถอดออกแล้วเราก็ไปรื้อด้านในนะครับ ด้านในห้องเก๋งก็จะรื้อประมาณนี้นะครับ ถอดพวงมาลัยถอดคานนะครับ แล้วก็ยกคองโครงนะครับ เป็นโครงตู้ออกนะครับรื้อกันประมาณนี้เลยนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ถอดโครงตู้ออกแล้วก็สั่งคอยเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ คอยล์ตู้แอร์ Toyota Vigo Champ นะครับ ระบบแอร์รถยนต์นะครับ ถ้าไม่มีรั่วซึมไม่ต้องเติมน้ำยานะครับ เราเพียงแค่ทำความสะอาดกรองนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์นะครับ แล้วก็อาจจะส่องกล้องล้างตู้แอร์บ้างนะครับ ถ้าไม่มีรั่วซึมน้ำยาแอร์จะไม่หมดนะครับ ถ้ามีการเติมน้ำยาแอร์เมื่อไหร่น้ำยาแอร์พร่องเมื่อไหร่นะครับ ความเย็นน้อยลง ก็แสดงว่ามีการรั่วซึมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ